สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator สิบเก้า อีกเช่นเคยนะครับ
เคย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 
ก็ ก็ <laughs> ในวันนี้นะครับผมก็จะไปขนลังเสื้อผ้าให้ลูกค้านะครับ อยู่ที่ห้างนะ พอดีลูกค้าเขาไปช็อปห้างแล้วก็เออเขาช็อปเกินตัวครับทุกคนก็ไม่มีรถขนกลับบ้านนะ เขาก็จ้างเราไปขนนะ
<laughs> คนกลับบ้าน ใช่ครับนี่วันนี้อยู่กับ
ใช่ ลังเสื้อผ้าลังเสื้อผ้าต้องหกกล่องอ่ะทุกคน
แฝด แฝดสยองครับทุกคนครับ
ใช่แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับแฟดสยองครับกระบะซิ่งติดคอกครับผม คือเราอยากซิ่งแต่ว่าเราอยากวิ่งงานด้วยครับทุกคนเราก็ไปติดคอกมาแล้วก็เสริมยางมาครับเป็นไงทุกคน
ใช่ครับ ออกรถออกรถทั้งทีออกรถทั้งทีเราก็ต้องมาทำงานครับครับ
สวยเปล่า ใช่
ไม่ได้ออกไว้ประดับ
ของน้อยเกมก็สีชมพูหวานแหววครับนี่
นะ
ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ห้างก่อนนะอันดับแรก ผมเพิ่งมาเติมน้ำมันนะครับผมออกจากบ้านมาก็มาเติมน้ำมัน
เออ
กำลังจะไปที่ห้าง
ใช่ครับ แล้วผมแรงกว่าพี่ไม้ทุกคนคิดดูเลย
ไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตามน้อยเกมไปนะครับ เอสน้อยเกมรถโคตรแรงเลยอะ
<laughs> เอ้ย
กระบะซิ่งครับผมน้อยมากครับที่จะมีกระบะซิ่งในเกมฟาร์มนะทุกคนส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนทำ
ผมอะไรคืนไม่ทันเลย ใช่ กระบะคอกเมื่อวานก็ของผมนะของพี่ไม้ที่อัพคลิปลงเมื่อวานนะครับเนาะ
ได้
แต่อืดมากเลยคันนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะแก้ใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะมายกใส่ตอนนี้ละ
<laughs> คันนี้ก็รู้สึกว่าวิ่งไม่ค่อยออกนะ
ผมว่ายังดีกว่าคัน
ไม่เหมือนรีโวคันเมื่อวาน
อย่างน้อยก็ดีกว่าคอกของผมเมื่อวานเลยออกตัวแทบไม่ได้
<laughs>
เอาขับไวขับไวรถก็ดีป่ะ นี่คนเราอยู่ตรงนี้
น้อยเกมหายละ ไปเร็วแท้
ของเราอยู่ตรงนี้เอ้าผมชน พี่ไม้มาแล้วทุกคน
เดี๋ยวเราต้องไป เอาลังยกลังขึ้นรถอีกทุกคนโอ้โหล้อแม็กเหยียบฟุตบาทแล้วโอ้โหชิบหายละ เลี้ยวไม่พ้นว่ะ เอ้ยทางก็แคบเกินครับทางเข้าห้างเขา
เนี่ยครับทุกคน
แคบมากครับ
แต่เราเอาขึ้นก่อนพี่ไม้นะทุกคนนะ
มันคือแคบแท้
โอ้ยแหลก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 
อู้แหลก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  <laughs> เก็บแหลกไหม
แหลกพร้อมกันเลยพี่
โอ้โหมันแหลกอะไรวะพี่
ผมไม่รู
อู้ทางแค้บเกินอ่ะดูดิเลี้ยวรถแทบไม่พ้นอ่ะมันต้องปีนฟุตบาทแล้วทุกคนดูดิ
แป๊บนึงนะ
ปึ๊บ <laughs> ปีนฟุตบาทแล้ว มาแล้วคร
โอัเคหนึ่งกอง
บมาแล้ว เดี๋ยวเราให้น้อยเกมขึ้นงานก่อนนะครับขอแล้วก็ค่อยต่อคิวจากน้อยเกมแล้วกัน เป็นลังเสื้อผ้านะทุกคนเขาน่าจะซื้อไปขายแหละนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
ผมไม่แน่ใจกับลูกค้า
น่าซื้อไปเปิด น่าซื้อไปเปิดร้านแล้วมั้งผมว่านะ
ใช่ซื้อไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าครับ
เห็นเห็นเจ๊ เห็นเจ๊แกก็ทรงทรงแม่ค้าอยู่ด้วย
ใช่ จัดมาหกลังครับผมเป็นลังใหญ่ๆเลยนะ อันนี้เป็นห้างนะทุกคนเนี่ยเขามาซื้อจากในนี้นะเป็นห้างปีกครับผมห้างปีกส่ง
อือ <laughs> ตกใส่หน้ารถตัวเองแล้วทุกคน
เกมเกม พังแล้วรถพังแล้ว
โอ้ยหนักมากเลย
เอาแล้วเอาแล้ว เนี่ยเป็นลังเสื้อผ้าครับผมเป็นเสื้อผ้าแบบ เสื้อผ้ามือสองไหมใช่ไหมเกม น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะ
น่าเป็นพวก เสื้อผ้าโรงผ้าโรงงานเนาะผมว่านะ
ใช่ เกมทำไรอะ <laughs> เกมเกม
มันเอาพี่เอาเอาคว่ำคว่ำคว่ำเอา
เอาทับหัวเรียบร้อย
เอา เอาคว่ำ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 
เอ้ย ไหวเปล่า
แป๊บนึงผมมาวางใหม่ผมมาวางก่อน
<laughs> เออ
ตั้งใหม่ตั้งลำใหม่เมื่อกี้มัน
อ่าตั้งลำใหม่
นี่
นะครับนี่ดูวิธีการขึ้นของน้อยเกมว่าอือโอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยครับลูกพี่ โอ้โหเป็นไงเหยียบหลังคารถเลยอ่ะทุกคนถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ผมผมว่าพัง
เอ้ย อ่าทุกคนเดี๋ยวเรารัดก่อน
<laughs> เลยไปเลยเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวถอยรถก่อน
นี่ เอ็น เอ็นเอ็นเอ็น
ไปเหลือสามกล่องครับของเรา
มาละพี่มามาละ
เอาไปคนละสามกล่องครับสามลัง นี่เป็นไง ลังโคตรเบลอเบล่าเลยทุกคนเลย
เบลอบลาบลาเฮ้เฮ้เราดับ
ไปครับ เบลอเบล่าเลย
ดับเครื่องรอพี่ไม้ครับทุกคน เดี๋ยวเราดูพี่ไม้ขึ้นงาน
ปึ๊บ นี่
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
อู้ทำไมแหลกแท้
ทำไมครับผมก็แหลกเหมือนกันไม่เข้าใจเฮ้ยทำไมแหลกอ่ะ
ขออนุญาตเอ่อขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามันแหลกนะ ขออนุญาตวสัน ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ
น่าเป็นเอฟเฟกต์ขยับนี่แหละผมว่า ต้นไม้มันเยอะเกินมั้งผมว่านะนี่แหละ
บึบโอ้โหเป็นไง
resolution เยอะ
อันนี้คือวิธีการขึ้นงานของผมนะทุกคน
มาเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราช่วยพี่ไม้ขึ้นนะครับทุกคนเดี๋ยวให้พี่ไม้รอจัดพี่ไม้พี่รอจัดเลยก็ได้นะอยู่ด้านบนรอจัดผมก็ได้นะ
ได้ได้
อยู่บนคอกรอจัดอะพี่
ได้เลยได้เลย แล้วปีนขึ้นคอกก่อนทุกคนมาเออนั่นแหละโอเค
นะ
โอ้ยโอ้ยทำไมมัน เอียงแบบนี้ เออ ครับไปล้างเสื้อผ้าน่าจะเป็นผ้าโรงงานไม่ผ้าโรงงานก็เสื้อผ้ามือสองนะผมก็ไม่ค่อยรู้ผมก็ไม่รู้แหละผมไม่ได้ถามเขานะเดี๋ยวเขาหาว่าเสือกเอาเกม
นะพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอาเอาเฮ้ยพี่บินได้
เอาพี่ไม้เอาพี่ไม้เอาเอา
เฮ้ย
พี่มันยังไงอะ
เฮ้ย โอ้โหนึกว่าไอรอนแมนเมื่อกี้อ่ะโอ้โหบินขึ้นฟ้าเลย อะไรวะ
พี่น่าจะมัน
เฮ้ยโคตรเท่เลย
มันมันน่าจะเป็นการบั๊กยกสองอันพี่
เออใช่
ยกอันที่เราอยู่ เออ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมนึกว่าผมเป็นไอรอนแมนครับทุกคน ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดอือ
อ่ะพี่ นี่นั่นแหละ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจัดก่อนโอเค
ตรงไหมพี่
มาเราสุดท้าย ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมนั่นแหละนั่นแหละไปเลยไปเลยโอ้ยได้ไหม ไม่ต้องไม่ต้องโดดก็ได้นี่นี่นี่เกมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมวางก่อนอ่า
อ่ะพี่
อ่าเกมวาง
เออ
นี่พี่มีสูตร นี่อันนี้คือสูตรพี่นะ
โยนเอาเหรอพี่
ฮะ ไม่ไม่อันนี้คือสูตรพี่ปึ๊บนี่
ดันให้มันเอ็น ดันให้มันเอ็นไว้ด้านข้างหน้าพี่
ปึ๊บปึ๊บอ่าเป็นไงเห็นป่ะ
เรียงพี่เหลือแค่เรียงไม่ผมเรียงก็ได้พี่พี่อยู่ด้านล่างมัน
ได้ได้เลย
โอเค
ไปครับช่วยๆกันครับ สวยสวยงาม
ไอ้ วัตถุจะบิดอยู่นิดหน่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงใหม่เดี๋ยวเลี้ยงใหม่
ไม่น่าจะเป็นไรพี่ดูของผมดิ
เออโอเค
เซซ้ายเซขวาของผม
ได้แล้วครับทุกคนโอ้โหเป็นไงโคตรสูงเลย เดี๋ยวเรารัดเชือกก่อนนะครับรัดเชือกก่อน ชูอัพโอเครัดได้สองอัน
นะให้ไม้นำครับ
ไปครับผม เดี๋ยวเราจะไปส่งบ้านลูกค้ากัน เฮ้ยรู้สึกว่ามันโคเคงอยู่นิดนึงนะ
นิดหน่อยพี่ไม่
<laughs> เลี้ยวขวาใช่ไหมเกม
ใช่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เออเดี๋ยวผมต้องขอ
<laughs> วานวานหน่อยวานดูหน่อย เลี้ยวไหนนะ
ใช่พี่ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปไล่เก้าห้าก่อนพี่
โอเคจัดไป
ไปออกไล่ใหญ่เก้าห้า
โอ้ยปีนฟุตบาทแล้วครับมันต้องปีนครับทุกคนถ้าไม่ปีนมันก็ไปไม่ได้
รถมันทิ้งระยะ
ทางแคบมากครับแล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหม ใช่
ไปไปในเมืองพี่ใช่เลี้ยวขวาออกไปที่ไร่เก้าห้าให้ได้อะ
ไป
ถนนมันเล็กเกินทุกคน
โอเค ถนนมันเล็กครับเราก็ค่อยๆไปครับผม ไม่รีบครับ อ๋อแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ นี่
ใช่พี่เลี้ยวขวาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละพี่
ใช่ไหม ไปโลด
รถแรงมากทุกคนโหโคตรแรงอ่ะรถ
เป็นไงทุกคน หนักอยู่เอาเรื่องนะเนี่ย
อ๋อปีนปีน ปีนฟุตบาท
จริง หนักเอาเรื่องไปครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปครับเพราะว่าถ้าไปเร็วไม่รู้ว่ามันจะคว่ำหรือเปล่านะ
สุดในวงการกระบะคอกครับ
แต่ดูทรงแล้วไม่น่าคว่ำนะ
โคตรแรงอ่ะเออ
ปากคอกครับกระบะคอกเอ้ยเอ้ยเป็นไงเป็นไง ตรง ตรงไปตรงไปเจอวงเวียนแล้วก็ตรงไปใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋อวงเวียนอยู่ตรงนี้
แล้วเราก็ตรงไป นู่นแหละพี่ข้ามไปเลยนู่นเลยโอ้รถผมรถผม
ไปครับค่อยๆไป สิ่งไม่ได้ครับเดี๋ยวคว่ำครับ อันนี้เป็นสินค้าของลูกค้าครับ <laughs> เดี๋ยวเสียหายมาเฮ้ยเกมมีทางลัดด้วยไปไหม
รถโคตรแรง รถรถ มันมันจะไปโผล่ตรงไหนอะพี่เอ้ยน่าจะได้
<laughs> ไม่รู้
ไม่ไม่ได้ผมว่ามันจะโซมันจะไปโผล่ป่าในป่าพี่ทางเนี้ยขึ้นป่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ เออพี่ว่าน่าจะใช่นะ
ผมดูจี
แล้วก็ไปทางไหนต่อเอาโค้งไปตามทางเลย
พี เอส อยู่ ใช่พี่ตรงอย่างเดียวเลย ฮะพี่
นี่ขับภายในบ้านแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องลงมันมันตรงมันเป็นทางตรงลงไปใช่ไหมพี่ใช่แล้วทางตรงลงไป
หืม โอ้โหตอนนี้ขึ้นเขาครับเฮ้ยเกมจะขึ้นไหวไหมเนี่ย เอาแล้ว
ไม่รู้อะแต่ผมดันอ่ะ
เอาแล้วเอ้ย
ผมซิ่งยาวละ
โอ้โหเป็นไง
โอ้ย โอนโอ้ยไหวไหมพี่
รถหนักครับ ไหวไหมนี่สู้เขาลูกพ่อ เอาแล้วตอนนี้เรามาเจอชายได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเบรกก่อนเดี๋ยวดูแผนที่แป๊บนึง
เอ้าอ๋ออยู่ดีผมก็ปีนขึ้นเฉยเลย
<laughs> อ๋อเราจะมาไล่ไล่สี่ใช่ไหม
โอเค ใช่พี่
อ๋อเราต้อง
เลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาอย่างเดียวเลยถึงแล้ว โอเค ไปครับ เลี้ยวขวาไป
กระบะซิ่ง บะซิ่งประจำกลุ่มอะครับ
กระบะซิ่งไทยแลนด์
อ๋อ พี่ไม้แซะพี่ไม้นำอย่าง
บาซิ่งไทยแลนด์ครับ
พี่ไม้อย่างไวอะทุกคน
<laughs> มามาตามมา
เดี๋ยวรอเลี้ยวซ้ายนะพี่
โอ้โหนี่มันเป็นแบบว่าแมปขึ้นเขาลงเขาเลยนะเนี่ย
แมปใหญ่มากพี่แล้วไล่แต่ละไร่
ถ้ารถไม่แรงมานี่คือจบอะ
แล้วไร่แล้วไร่
ถ้ารถไม่แรงมา
ไร่แต่ละไร่นี่โอ้โหอย่างอย่างอย่างกว้างอะแบบเนี้ย
ถ้าเกี่ยวข้าวทีนี้ต้องเอารถเกี่ยวมาประมาณยี่สิบคันลุมเกี่ยวถึงจะเสร็จ <laughs> จริงอันนี้พี่พูดจริง
นี่ ทุกถ้าทุกคนถามว่าผมจอดทำไมผมจอดถ่ายรูปนะครับทุกคนครับ มาเก็บรูปนะครับ เฮ้ยแบบนี้สวยมากเลยนะพี่ผมผมเอาจริงๆนะแบบนี้วิวสวยมาก
ใช่ เราเล่นได้อีกยาวเลยอะ <laughs> เล่นแบบวิ่งงานนะ แล้วก็ขุดดิน แบบมันใหญ่เนาะ เออเลี้ยวขวาใช่ไหม ใช่ใช่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ใช่พี่ตรงนั้นเลี้ยวขวา
แบบใหญ่มากครับ
โค้งเยอะมาก ทางก็สวยมากเลยพี่ผมโคตรชอบทางมาเลยอะ
แล้วก็อ่าตรงมาเอ้ยใกล้ถึงแล้วเกม โอ้โหรถพี่เด้งดึงเด้งดึงเลย
ผมยังไม่ถึงเลยพี่
<laughs>
แต่ใกล้ละ
มามามา
ผมถึงผมถึงแยกละถึงแยกที่พี่เลี้ยวเมื่อกี้ละ
พี่มองเห็นหลังคาบ้านลูกค้าแล้ว มาแล้วครับผมสวัสดีครับ
อืม ขับรถได้โหดมากผม ทำความเร็วละผมทำความเร็วก่อน
<laughs>
ตรง
บีบแต่ก่อนบีบแต่
ตรงยาวตรงยาวเราต้องตรงยาวๆแล้วทุกคน
นี่มาแล้วครับ
โอเค ตรงไปทางนี้เดี๋ยวเราไปเจอพี่ไม้
โอ้หมู่บ้านนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านชาวสวนชาวไร่
นี่โอเค
นี
เราถึง่ละ
อ๋อมันเป็นโรงงานทอผ้าเอ้ยมันเป็นโรงงานเย็บผ้าเกม
งั้นแสดงว่าเราขนผ้า
เนี่ย
แสดงว่าเราขนผ้าเก่าไป
น่าจะเป็นผ้าแบบเป็นผืนเป็นผืนอ่ะเนี่ยเขาแนบแนบไว้เนี่ยเห็นไหม โอเค ดับเครื่องก่อนครับ เดี๋ยวลูกค้ารำคาญครับเพราะว่า อยู่บ้านหลายหลังครับผมตรงนี้ อยู่กันหลายคน อันนี้เนี่ยมันเป็นโรงงานเย็บผ้าเดี๋ยวส่องดูดิ ส่องไม่ได้ครับฟิล์มมืด
อ่ะเอาของลงนะพี่ผม
ปึ๊บเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าเขาหยิบเข้าไปเองนะครับอ่าตรงนี้
อือ
บึบ
นี่พี่ผมโยน
เป็นลังผ้า
นี่ผมโยนอุ้ยพี่ผมโยนผมโยนเข้าล็อกด้วยโคตรเท่
เฮ้ย
พี่เห็นว่าพี่เห็นจังหวะผมว่า
เออพี่ไหนไหนอ๋อตรงนู้น
เอออันนี้ผมโยนไปเนี่ยพี่เอ้ย
<laughs>
โยนเข้าอีกแล้วพี่โอ้โคตรสวยเลยเนี่ยผมโยนอย่างเดียวเลยเนี่ยผมไม่ได้เดินเลยเนี่ย
ไหน อ้าว <laughs> ไม่ตรงเลย
เอ้ยนี่ผมเสร็จแล้วเนี่ยโคตรผมโคตรไวเลยพี่
ไม่ตรงไม่ตรง โอ้โหเกินไป เกินไปเกินไป
นะ
ไปกันไป แน่
บะข้อครับบะข้อ
บึบ เฮ้ยเกือบ ไปครับเรียงไว้ให้ลูกค้าครับนี่น่าจะเป็นผ้าใหม่ครับตรงนี้ แล้วเรียงไว้ดีๆก่อนโอเคเสร็จงานแล้วนะครับ ไป
ก็ตอนนี้งานเราก็เสร็จแล้วเนาะพี่เนาะก็ผมขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับก็ฝากมาดูคลิปผมกันด้วยนะครับทางช่องพี่ไม้นะครับ <laughs> ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
<laughs> ฝากด้วยครับฝากด้วย
ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ see you again ครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ